น้ำริน Channel สวัสดีค่ะ วันนี้นำพืชผักที่หลายๆท่านคุ้นเคยมาฝากกันค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือต้นฟักทองนั่นเองนะคะ นอกจากจะใช้ผลในการประกอบอาหารทั้งคาวและหวานแล้วค่ะ ยังมีในส่วนของยอดฟักทองที่มีประโยชน์และสรรพคุณดีๆต่อร่างกายของเรามิใช่น้อยค่ะ ส่วนของยอดที่เห็นนี่สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลายเมนูเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยอดฟักทองลวกกะทิ ยอดฟักทองผัดน้ำมันหอย ยอดฟักทองผัดไข่ แกงเห็ดใส่ยอดฟักทอง แกงส้มยอดฟักทองเนื้อปลา หรือแม้แต่แกงหน่อไม้ใส่ยอดฟักทอง ก็ล้วนแต่เป็นเมนูที่หลายๆคนชื่นชอบเลยนะคะ เราไปดูด้วยกันค่ะ ว่าในยอดฟักทองนั้นมีประโยชน์และสรรพคุณดีๆยังไงบ้างค่ะ ในยอดของฟักทองนั้นช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ ช่วยขับลมในกระเพาะอาหาร บรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้ด้วยค่ะ นิยมกินเพื่อถอนพิษไข้ และช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งหลายชนิด นอกจากนี้แล้วในยอดของฟักทองนั้นยังมีวิตามิน เอ ซึ่งช่วยบำรุงสายตา มีแคลเซียมบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง มีธาตุฟอสฟอรัสสามารถช่วยส่งเสริมสุขภาพเหงือกและฟันให้แข็งแรง ช่วยในการเจริญเติบโต ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย ช่วยบรรเทาอาการปวดจากข้ออักเสบได้ มีส่วนช่วยในกระบวนการเผาผลาญไขมันและแป้ง ทำให้ร่างกายมีพลังงานและกระปรี้กระเปร่าค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ในยอดฟักทองนั้นยังมีโปรตีน ซึ่งช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของร่างกาย ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอภายในร่างกายของเราอีกด้วยค่ะ ในส่วนของยอดฟักทองนั้นยังมีสารอาหารที่สูงไม่แพ้ในส่วนของผลเลยนะคะ มีสารอาหารเด่นๆเหมือนกัน แต่มีวิตามิน เอ ที่สูงกว่าผลซะอีกค่ะ มีสารพิเศษหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นสารคิวเคอร์บิติน มีสรรพคุณช่วยถ่ายพยาธิ มีสารเปปโนไซด์ กรดคิวเคอร์บิก คล้ายแตงกวา ที่ช่วยทำให้ร่างกายเย็นลงค่ะ และที่สำคัญยังมีกรดแอลลาจิก ซึ่งช่วยป้องกันมะเร็งโดยตรง เพราะทำหน้าที่หยุดการทำงานของสารก่อมะเร็งทุกชนิดค่ะ และนี่ก็เป็นประโยชน์และสรรพคุณดีๆจากการรับประทานยอดฟักทองนะคะ วันนี้มีเมนูเด็ดๆจากยอดฟักทองมาฝากทุกคนกันค่ะ นั่นก็คือยอดฟักทองผัดไข่ เดี๋ยวเราไปดูสูตรและวิธีทำด้วยกันค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ก็มียอดฟักทองหนึ่งถ้วย ไข่ไก่สองฟอง หมูสับครึ่งถ้วย กระเทียมสับหยาบหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลหนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมันสำหรับทอดค่ะ เครื่องปรุงแต่ละอย่างสัดส่วนนี้สามารถปรับลดหรือเพิ่มได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านค่ะ ได้วัตถุดิบมาแล้ว ต่อไปมาลงมือทำกันค่ะ โดยเริ่มจากการลอกขนที่ก้านให้เรียบร้อย และล้างยอดฟักทองให้สะอาด หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆตามต้องการ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ตามด้วยกระเทียม ผัดกระเทียมให้เหลืองหอม เสร็จแล้วใส่หมูสับลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลา น้ำตาล และซีอิ๊วขาว ผัดให้เข้ากันจนหมูสุก เร่งไฟให้แรง แล้วใส่ยอดฟักทองลงไป ผัดจนสุกดี แล้วตอกไข่ลงไป หรี่ไฟลง แล้วผัดต่อจนไข่สุก หลังจากนั้นก็ตักขึ้นใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นเมนูจากยอดฟักทองที่ทำได้ง่ายๆ และอร่อยมีคุณค่าด้วยนะคะ รู้อย่างนี้แล้วก็อย่าลืมปลูกฟักทอง แล้วเด็ดยอดฟักทองมาไว้ประกอบอาหารกันค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Namrin Channel ด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนค่ะ